ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงนะครับ ที่เกาะพะงันนะครับ ที่รัตนบุรีรีสอร์ทนะครับ คลื่นไม่แรงครับวันนี้คลื่นสะดวกเหมาะที่จะพายเรือคายัก ตรงข้างๆนั้นก็จะเป็นรีสอร์ทเหมือนกันนะครับ ชื่อสโตนบีช รีสอร์ทอันนั้นจะปลูกไว้บนยอดเขานะครับ เป็นเนินเขาเป็นชั้นๆนะครับ มันทำให้ เวลาไปพักมันก็จะเดินขึ้นไปเป็นชั้นๆไปนะครับ ส่วนของผมที่ผมพักเนี่ยผมจะพักรัตนบุรีรีสอร์ท เป็นชายหาดที่เป็นที่ราบที่สุดในเกาะพะงัน มันถึงทำให้ที่พักไม่ต้องเดินมาก นะครับ อย่างเก่งก็2ชั้น ซึ่งเหมาะกับกรุ๊ปผม ซึ่งจะเป็นสวเป็นส่วนใหญ่ทำให้ไม่ลำบากในการเดินนะครับ ที่พักก็ถ้าโซนนี้ที่พักด้านหน้าหันออกทะเลนะครับ ด้านหลังก็จะมีสระว่ายน้ำครับ หลังจากเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำจืดต่อ นะครับ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ถ้าทางที่สะดวกที่สุดคือมาลงที่สมุย ลงที่สมุยแล้วทางนี้จะมีเรือสปีดโบ๊ทไปรับจากสมุยมาที่หน้าเกาะเลยนะครับเนี่ย อันนี้เรือที่กำลังจะไปส่ง ถ้าใคร จะไปเที่ยวไหนจองเครื่องเที่ยวไหนยังไงก็แจ้ง เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะจัดให้ถูกว่าควรจะออกช่วงกี่โมงนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมมารถตู้มันเลยลำบากนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปกินข้าว นะครับ สวยครับที่นี่สวยจริงๆ และมีที่เที่ยวเยอะไม่ใช่มาถึงแล้วก็เที่ยวได้แค่ทะเล ชายหาดที่นี่นะครับ เขาก็จะมีสองโปรแกรมให้เราเลือกคือ1โปรแกรมบกกับโปรแกรมน้ำ โปรแกรมน้ำก็จะเป็นเรือหางยาวชาวบ้านนะครับ วิ่งไปดำน้ำเขาก็จะขับไปตามเกาะต่างๆให้เราดำน้ำดูปะการัง หรือให้อาหารปลานะครับ และอีกทริปหนึ่งก็คือจะเป็นโปรแกรมทางบก จะเป็นรถตู้ของโรงแรมครับ ก็จะพาเราไปแต่ละที่นะครับ ที่เกาะสวยก็คือเกาะ ชายหาด พระรามนะครับหรือรามหัก อันนั้นจะสวย นะครับที่อื่นก็สวยสู้ตรงนี้ไม่ได้นะครับแต่ไหนๆมาแล้วก็ไปเดี๋ยวช่วงกลางวันนี้บ่ายๆผมว่าจะไป น้ำตกนะครับ ก็จะเป็นอีกทริปหนึ่ง กำหนดหมายกำหนดการของผมกลับพรุ่งนี้ น่าจะสายๆหน่อย นะครับ ตอนนี้ที่พักไม่แพงครับ เพราะว่าช่วงนี้แขกต่างประเทศจะน้อย เขาก็เลยเป็นโปรโมชั่นพิเศษ นะครับเพื่อเรียกให้คนไทยมาพัก ครับการเดินทางมาอาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่ามาถึงแล้วคุ้มครับสวยจริงๆ ครับเดี๋ยวผมจะมากินข้าวตรงส่วนนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ